อ๋อโอ้โหนี่คุณแม่โอ้โหแม่นี่ก็สีเบียงเต็มเหมือนกันน้ำผ้าเย็นอะไรพร้อมเลยแม่มาจากไหน ฉะเชิงเทราเลยเหรอ
โอ้ฉะเชิงเทรานะครับ
ไปไหนปั่นสนุกไหมแม่ สนุกชอบนะโอ้ยน่ารักมากเห็นไหม
ใช่ครับ
วันนี้อย่างที่บอกกันเลยนะคะว่าสำหรับทางด้านของกิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดีกับการปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดีของเรานะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีนะคะสำหรับทางด้านของอองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง
ครับ ครับ ใช่ครับ
โดยนะคะนำโดยผู้จัดการนะคะสำนักงานพื้นที่เขตเจ็ดอย่างคุณสมจินชาญกระบี่และทีมงาน
ถูกต้องนะครับ
วันนี้คือต้องบอกว่าตั้งใจกันมากๆ
สามสนามแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
สนามนี้เป็น stage สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ต้องบอกว่านะครับมาตั้งแต่ stage แรก
อ่า
นะยัน stage สุดท้ายสามอาทิตย์ด้วยกันติดต่อกันนะครับ พี่ๆต้องใช้พละกำลังเนี่ยค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะฮะ
อ่า เขาบอกว่าสามเอ่อสามสนามนี่คือสัปดาห์ละสนามสามสัปดาห์ติดเลยนะ
ใช่นั่นน่ะสิ
โอ้ สามสัปดาห์ติดเลยก็ได้ท่องเที่ยวกันอย่างเต็มที่เลยนะคะสวยงามมากหมวกสวยเหมือนหนูเลยเออ
ครับ คุณพี่อายุเท่าไหร่ล่ะฮะ อายุเท่าไหร่ฮะ แค่ตัวเลขครับ แค่ตัวว่าให้ปั้นปั้นไว้กลมๆไว้ก่อนนะ
เอ อายุแค่ตัวเลขสบายจิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว
โอ้โห
ถ้ามี